เอาละรถยนต์คันนี้นะครับเป็นรถตู้สไตล์ เอ็ม พี วี Car นะหรูหราเลยนะครับแล้วก็ประหยัดกว่ารถป้ายแดงได้ถึงเกือบ หกแสน บาท และคันนี้นะครับสภาพเป็นยังไงสวยไหมอุปกรณ์เป็นยังไงรถสวยรถหรูประหยัดน้ำมันมีจริงไหมไปดูกันครับ
Put your hands up to the sky and live your best life, alright. Don't just let it go by, just try, oh my. Got only one life, got only this time. We gonna get it right. You gotta let go oh, oh, of those who don't belong in your tribe. So cut the bad out of your life. Yeah, do it one time, one time.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Two Auto Channel นะฮะ รีวิวรถมือสองคุณภาพดีส่งตรงถึงมือคุณเลยนะ ใครกำลังมองหารถมือสองคุณภาพดีต้องที่ One Two Auto ของเราเท่านั้นนะครับ เอาละวันนี้เราอยู่กับรถยนต์อเนกประสงค์ สิบเอ็ด ที่นั่งนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น เอ็ม พี วี Car ราคาประหยัด ประหยัดกว่ารถป้ายแดงได้ถึง ห้าแสน กว่าบาทเลยนะ คันนี้เป็นรถยนต์ สิบเอ็ด ที่นั่งสไตล์หรูแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆแบบนี้ สภาพแบบนี้ยังน่าใช้ไหม เป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะฮะสอบถามเข้ามาได้นะ หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้หมดเลยนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ One Two Auto ของเรานะฮะตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้นะฮะเปิดทุกวันทำการเลยจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลยนะ ไม่มีวันหยุดเลยนะ ใครที่ต้องการมาดูรถฮะมาได้เลยเดินทางสะดวกด้วยที่สำคัญนะครับถ้าเกิดต้องการขอข้อมูลด่วนติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า หรือว่าต้องการข้อมูลทางผ่านช่องทางออนไลน์นะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ตรงนี้เรามีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยบริการข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะ HYUNDAI H หนึ่ง นะครับรุ่น Elite คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า เป็น Minor Change แล้วนะฮะเราสังเกตยังไงเราสังเกตจากด้านหน้ากระจังหน้าของเขาเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับรวมถึงในส่วนของหน้าตาของเขานะไฟหน้าเอยหรือว่าจะเป็นด้านข้างรวมถึงในส่วนของตัวออปชันต่างๆนะครับเป็นรุ่น Minor Change ที่มีการปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของตัว product มาเรียบร้อยแล้วใครที่กำลังมองหารถที่แบบทันสมัยหน่อยและเรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ๆหน่อยเนี่ยคันนี้นี่คือตอบโจทย์เลยนะคันนี้นะครับในส่วนของ Minor Change แบบนี้ถามว่าเฮ้ยออปชันเป็นยังไงบ้างไฟหน้าเนี่ยครับโปรเจคเตอร์เลนส์ LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light คันนี้บอกได้เลยว่ามีระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะรวมถึงไฟตัดหมอกที่เป็น LED แล้วด้วยสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับนะเดินทางไปไหนเนี่ยคล่องตัวแน่นอนที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้ด้วยการใช้งานในบ้านเราเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของความทนทานแล้วก็สามารถ service ที่ไหนก็ได้อะไหล่หาง่ายครับแล้วก็ราคาไม่ตกด้วยรุ่นนี้นะฮะสภาพสวยแล้วก็คุณภาพดีด้วยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับรถคันนี้นะครับเรียกได้ว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะ perfect เลยนะเพราะอะไรเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบด้วยที่สำคัญนะฮะสภาพห้องเครื่องนี่เป็นไงน็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะแล้วก็รายละเอียดอยู่ครบเลยการันตีเลยนะครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้แน่นอนนะใครที่ต้องการใช้งานผมบอกได้เลยว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะ บอกได้เลยว่าทั้งสวยแล้วก็ประหยัดแบบนี้หายากมากนะ ห้องเครื่องด้านหน้าสภาพสวยนะฮะ สิบ คะแนนเต็มเลย เรามาดูด้านข้างกันต่อ ล้อแม็กนะครับ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะฮะ แล้วก็ขอบ สิบหก นิ้ว ยางล้อแม็ก ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ล้อแม็กเนี่ยลายเดิม ไม่มีริ้วรอยเลย เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับ จากโรงงานเลยนะ นอกจากนั้นกระจกมองข้างขยับขึ้นมาด้านบน มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วย ติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันนะฮะ นี่ดีไซน์ของเขาเป็นยังไง การใช้งานดูแล้วเป็นยังไงนะครับ มาดูได้เลยนะ ประตูด้านข้างก็เป็นแบบเปิดแบบนี้นะครับนะสภาพภายในสวยสะอาดพร้อมใช้งานแบบนี้นะฮะ รถยนต์สไตล์แบบ สิบเอ็ด ที่นั่ง เอาไว้ใช้ในกิจการ เอาไว้ใช้ในครอบครัว บอกเลยว่าตอบโจทย์ในการเดินทางแน่นอน ประหยัดน้ำมันด้วย สภาพสวยแบบนี้อุปกรณ์ครบ ลองพิจารณาดูว่าคันนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานของคุณไหม แต่ที่สำคัญที่แน่ๆเลยนะฮะ ประหยัดกว่ารถป้ายแดงได้เกือบ หกแสน บาทแบบนี้ ยังสนใจยังน่าใช้อยู่ไหม มาดูกัน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายแล้วก็ภายในกันต่อครับ HYUNDAI H หนึ่ง นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ยอดฮิตนะฮะในส่วนของรถรุ่นนี้เลยนะ และรุ่นนี้ก็คือรถ HYUNDAI H หนึ่ง Elite ปี สองพันสิบเก้า เซ็นเซอร์ด้านหลังมีกล้องมองหลังมีนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็น LED เป็นแบบแนวตั้งแบบนี้ด้วย มีที่ปัดน้ำฝนนะ ใช้งานง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก ด้านท้ายเปิดประตูขึ้นมาดู พื้นที่นั่งนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามีทั้งหมด สี่ แถวนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถปรับระดับได้ด้วย แล้วก็ปรับเลื่อนได้ด้วยนะ ใครที่ต้องการใช้งานนะครับ คันนี้บอกเลยว่าอุปกรณ์ครบ ฟังก์ชันการใช้งานตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ขับนุ่มด้วยนะครับ เรียกได้ว่ารายละเอียดอยู่ครบเลยนะ ใครสนใจรีบเลยนะ รีบเลย เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ด้านท้ายมีสภาพเป็นยังไง เราก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่เคยมีชนเลยนะน็อตฝากระโปรงนี่เดิมเลยนะฮะ เรียกได้ว่าสีนี่ไม่มีการทำไม่มีการขยับเลยนะ รวมถึงการเอาไปทำสีก็ไม่มีแน่นอนนะ การันตีนี่คัดสรรมาอย่างดีเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนได้ใช้งานได้ง่าย ๆ แล้วก็ปรับพับเบาะจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าตรงนี้นะครับครบเลย อุปกรณ์ครบสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับคันนี้สภาพสวยๆเลยภายในก็เรียกได้ว่ากว้างขวางน่าใช้งานนะครับรวมถึงในส่วนของที่นั่งที่มี สิบเอ็ด ที่นั่งด้วยแอร์เพดานมี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับ ในห้องโดยสารนะฮะหน้าจอตรงกลาง Entertainment เนี่ยเป็นหน้าจอ Android ขนาดใหญ่ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ สามารถที่จะดู Navigation นำทางก็ได้ หรือว่าตรงนี้นะฮะฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะ ใครที่ชอบความบันเทิงคันนี้นี่ตอบโจทย์ในเรื่องของความบันเทิงแล้วล่ะแอร์ปรับอากาศเป็นแอร์ปรับอากาศออโต้นะครับเย็นฉ่ำเลยแล้วก็มีในเรื่องของแอร์แถวหลังมาด้วยนะ รถคันนี้นะครับมีหน้าจอเพดานติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับรวมถึงเกียร์เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ ซี วี ที แต่ว่ามี manual speed มาด้วยสามารถเลือกใช้งานในเรื่องของกำลังการขับขี่ ก็ตามการใช้งานได้ด้วย ก็เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะแอร์ปรับอากาศก็ยังเป็น dual zone แยกซ้ายขวาด้วย โอ้โห ฟังก์ชันนี้เยอะมากๆเลยนะครับ สภาพสวยนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าใครเอาไปใช้ไม่ต้องปรับปรุงสภาพเลย สภาพสวยๆแบบนี้มาดูได้เลยนะฮะคันนี้สภาพสวยจริงๆ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องที่นั่งโดยสารแถวหลังต่อครับ ผมอยู่ที่นั่งแถว สอง ต้องบอกงี้ครับ กว้างนั่งสบายนะฮะแล้วก็ที่นั่งเบาะนั่งนั่งนุ่ม แล้วก็หนังเนี่ยนะฮะไม่มีรอยชำรุดเลย มีพิมพ์สปอตด้วยนะฮะระบายความร้อน ตรงเพดานนะครับมีจอเพดานนะครับก็เรียกได้ว่า sync กับตัวหน้าจอด้านหน้า เปิดอะไรก็สามารถดูได้หมดเลยนะ เพดานหลังคาเนี่ยจะมีในเรื่องของการปรับพัดลมแอร์แล้วก็ อุณหภูมิแอร์ด้วยนะครับโอเคเรามาถึงจุดนี้นะครับที่เท้าแขนก็มีให้แล้วก็เวลาการใช้สอยนะฮะนั่งสบายพื้นที่ใช้สอยได้เต็มจำนวนไม่มีรอยชำรุดเบาะเนี่ยสามารถเลื่อนได้หมดเลยนะฮะใครที่ต้องการใช้งานรถ เอ็ม พี วี Car จากค่ายฮุนไดคันนี้แล้วก็มาดูได้หรือว่าต้องการที่จะเช็คราคาจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยปรึกษาได้เลยนะฮะที่ ONE ทู ออโต้ เรามีไฟแนนซ์มากกว่า สิบ สถาบันให้คุณได้เลือกใช้บริการนะครับโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรเลยนะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนี่ก็คือรถ เอ็ม พี วี Car สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับแบบ Luxury Style นะแบบหรูหราเลยนะครับใครที่ต้องการใช้งานผมบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะตอนป้ายแดงครับขายอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสน หนึ่งล้านหกแสนวันนี้ ONE ทู ออโต้ ขายประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึงเกือบ หกแสน บาทเลยนะครับและราคานะครับที่เราขายเป็นราคาพิเศษจริงๆราคาโปรโมชั่นคันนี้เราขายนะไม่ถึงล้านนะครับราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรถคันนี้นะครับต้องการเอาไปใช้งานนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า หรือว่าเดินทางมาดูรถได้ที่ ONE ทู ออโต้ เลยนะเรามีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเอกสารสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะครับรถของ ONE ทู ออโต้ ทุกคันนะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้แน่นอนที่สำคัญนะฮะมี warranty เยอะด้วย warranty สามปีหรือ สามหมื่น กิโลนะครับคุ้มครองหนึ่งร้อยยี่สิบแปดรายการ warranty เยอะแบบนี้นะครับไม่ต้องไปดูที่ไหนแล้วมาดูที่ ONE ทู ออโต้ ที่เดียวจบแน่นอนแล้วก็มั่นใจสบายใจใช้ที่ไหนก็สบายใจแน่นอนครับซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE ทู ออโต้ ของเราเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ